วันนี้มีคน คุณลุงคนหนึ่งครับเข้าโรงพยาบาลปวดท้องแล้วอยู่ดีเหมือนมีอะไรแทรกนะครับ เขาก็เลยโทรมาหาผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคุณลุงคนนั้นโดนอะไรแต่ผมรู้สึกว่า เป็นอะไรไม่ดีปะ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่ะทำเฉยๆตุ้ยๆเลย มาเลย คุยหน่อยสิ คุยหน่อยสิ
ไม่ได้
คุยได้นะครับสวัสดีครับ อ่า เข้ามาอยู่ทำไมอ่ะ อืมมาอยู่ทำไม
มาอยู่ที่นี่แหละ
เข้ามาอยู่ทำไมล่ะ ออกไปได้ไหมอ่ะ มองหน้าฉันดิ ฉันเนี่ยขุนหาร ขุน
ไหน
เออ ออกไปได้ไหม
ได้
ออกไปนะ ออกไปแล้วรับบุญเอาบุญมาบุญอะไร ไม่ต้องมาคลอง
กฐินไง
เอาบุญกฐินนะ ไม่ต้องมาคลองไม่ต้องมาคลอง เรารู้กัน เข้ามาอยู่ใช่ไหมเข้าคือเข้าใช่ไหม เออ นะ ออกมานะเรารับบุญกันนะ นะ จับมือกันก่อนสัญญานะออกมา
ไม่จ้ะ
ยังไง เออ ไม่ใช่ยายนะ ไม่ใช่ใช่ไหมเออไม่ใช่นะ
ใช่
ไม่ออกมานะ ออกมานะ
น่ะ จะมาโกหกทำไมล่ะคะ อืม
เป็นใครเป็นทวดเป็นคนที่เป็นที่อยู่ในบ้านเป็นทวดใช่ไหมอยู่ในบ้านใช่ไหม
ช่วย อยู่ในบ้านค่ะ
เออ เอา
คุณอย่าแหมหาวโกหกอีก
เอาบุญกฐินนะ ชื่ออะไรชื่ออะไร
ฉลองโมราโก
ชื่อฉลองนะ ลุงฉลองผมเนี่ยชื่ออาจารย์ต่อเดี๋ยวออกมาแล้วรับบุญงานกฐิน
ตาต่อ
รับบุญงานกฐินนะ ขอนะผมขอนะ ขอโทษ มองตาลงไป
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยหลอกใคร
ขอโทษ
ไม่เคยหลอกใคร
เดี๋ยวไปคุยข้างนอก
ได้
ไปหลอกได้บุญ
ตอนแรกเขาบอกว่ากูอยากได้ตัว ทวดเสร็จปุ๊บก็เลยถามว่าอยากได้อะไรเขาบอกเขาอยากได้ทองก็เลยบอกว่างั้นบาทหนึ่งพอไหมเขาบอกไม่เอาหรอกมันน้อยไปกูจะเอาเยอะกว่านั้นเสร็จปุ๊บก็เลยถามเลยว่ามึงว่าอยากได้อะไรเขาบอกเขาอยากได้กฐินรอบนั้นก็บอกอยากได้กฐิน
แต่นะ เออแต่เขาบอกเขาชื่อฉลอง
ใช่อันนั้นอะชื่อเขา
เออ พอ เราไปข้างล่าง แป๊บหนึ่งคุณสามองตาพี่นะ สวัสดีปู่ปู่อ่ะ เดี๋ยวนะ อยู่สองคนนะทำกฐินนะทำกฐินแล้วก็เอาให้เขา ให้ลุงฉลองอย่างเดียวไม่ต้องแบ่งให้ใครเลย จบตามนี้แล้วลุงจะออกแล้วเดี๋ยวลุงจะออกแล้วเนี่ยจบแค่นี้ มีอะไรถามบ้าง ใกล้ ไปไปมาๆนะครับ ไม่ใช่ผีบรรพบุรุษแล้วมีคนส่งมานะครับ ไม่ต้องมองเห็นนะน้องคือน้องเขาบอกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วปู่ก็บอกว่าใช่แต่สุดท้ายเนี่ยคือ เอาไงอยากให้กลับไป ให้กลับ
ให้กลับไป ปีกลับไปหาเขา
ไม่ต้องมายุ่งกับเรา
ใช่
เราก็แล้วเองสองคนก็อโหสิกรรมนะไม่ต้องมายุ่งไอ้คนที่คนนั้นนะปล่อยมันไปตามเวรตามกรรมไป ถ้าสมมุติ อันนี้พี่นะนี่อาจารย์นะถ้าสมมุติ อาจารย์ทำให้แล้วของกลับมาอยู่ในวันนั้น แล้วคอยดูชีวิตที่คนนั้นนะว่ามันจะเป็นยังไงแล้วสุดท้ายเนี่ยยายเนี่ยเป็นยายปกติพนมมือ พนมมือ มองหน้าตา เอาอะไรให้กู ไปคิดกันจบ ยายหายเอาอะไรให้กู ให้ปู่ แล้วก็ ก่อนกลับผมก็เลยเข้าไปดูคุณยายอีกทีหนึ่ง คนที่ เขาจ้างเฝ้าอ่ะเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไว้จ้างเฝ้าเขาบอกว่าเนี่ยออกแล้วไม่เป็นคุณยายแล้วก็เดี๋ยวมารอชมเอาครับเดี๋ยวถ้าเกิดนั้นยังไงเดี๋ยวคุณยายคงมาแล้วครับเดี๋ยวหลานเขาคงมาป่ะตามนี้ป่ะเรียบร้อย ก็เมื่อกี้เคสที่ไปช่วยเหลือคุณยาย ช่วยเหลือคุณยายนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกครั้งที่เวลาปู่เขาจะถอนของให้หรือทำอะไรให้ช่วยเหลือโรคภัยไข้เจ็บให้โดยแบบว่าอยู่เฉยๆเดี๋ยวยาย จะหายเองอยู่เฉยๆจะหายปวดตรงนั้นตรงนี้เองคนนั้นมานี่คนนั้นมาที่นี่ปุ๊บเนี่ยอ่ะไปกลับไปเดี๋ยวจะหายเองปู่ก็จะพูดทุกครั้งว่า ถ้ามึงหายแล้วเนี่ย มึงจะให้อะไรกูเมื่อกี้ปู่ก็บอกว่า ให้ยายมึงหาย คือพูดหนูสองคนนั่นนะครับมึงให้อะไรกูเชื่อไหมครับเด็กผู้ชายนะพูดว่าไงรู้ไหมครับ ให้ทองบาทหนึ่งบาทหนึ่งแม่ง 6-7 หมื่นตอนนี้ ผมไม่ได้กระแดะเป็นคนดีนะครับอยู่ดีความรู้สึกของผมนะครับความรู้สึกของผมก็โผล่มาเอง ไม่ต้อง มึงแค่แต่งชุดนางรำอะขึ้นมาลำให้ตาเขาแต่ด้วยความที่เด็กสองคนนั้นศรัทธานะครับเขาบอกเขาจะให้เขาไม่ลำเขาจะให้ผมก็ไม่ต้องถ้างั้นน่ะมึงอยากจะให้อะมึงไม่ต้องมาให้กูเยอะขนาดนั้นเขาก็เลยถ้าหายเดี๋ยวเขาก็มามอบทองให้1 สลึงนะครับ ไม่ได้ดราม่านะครับที่อยากเล่าเนี่ย คือ กูมาช่วยคนไอ้เหี้ย กูไม่ได้แม่งไอ้เหี้ยมากอบโกยเงินทองว่ะแค่เนี้ย